ปรบมือกับชุมชนเซกากลางหมู่ที่หนึ่งครับ ปรบมือกับชุมชน Sripana หมู่ที่เจ็ดครับ ปรบมือกับชุมชนเซกาใต้หมู่ที่สิบครับ ปรบมือกับชุมชนดงไร่หมู่ที่สิบเอ็ดครับ ปรบมือกับชุมชนเซกาเหนือหมู่ที่สิบสี่ครับ ปรบมือกับชุมชนโคกพิทักษ์หมู่ที่สิบห้าครับ และปรบมือกับชุมชน Sripana เหนือหมู่ที่สิบหกทั้งเจ็ดชุมชนครับพี่น้องครับ ครับนี่คือความสมัครสมานสามัคคีนี่คือความร่วมแรงร่วมใจของชุมชนทั้งเจ็ดชุมชนและหน่วยงานราชการสี่หน่วยงานที่กระผมได้เอ่ยนามต้องกราบขอบพระคุณผู้บริหารสถานศึกษาทั้งสี่สถานศึกษาครับขอบพระคุณผู้นำหมู่บ้านทั้งเจ็ดชุมชนวันนี้ครับชุดแสดงชุดพิธีเปิดชุดแรกจะเป็นการแสดงของลูกหลานโรงเรียนอนุบาลเทศบาลตำบล Sripana ชั้นอนุบาลหนึ่งครับอนุบาลเทศบาลตำบล Sripana ชั้นอนุบาลหนึ่งในชุด คิดฮอดจังภูลังกาประมือดังๆครับ
ลอยหิน สร้างบ้านบึงกาฬแดนงามคือทอดคน คือทอดคำผู้บ่าวผู้โก้ผู้เคยสัญญา ก่อนปู่อือลือนาคราชแห่งภูลังกาจึงจอง เขาขึ้นมาภูลังกา ลูโตนอีลา แน่เด้อ
ผู้ปกครองฟ้อนได้นะฮะผู้ปกครองฟ้อนไปได้ด้วยครับ
หรือว่าอายลงไปในเมืองบางบทคือไปยิงลับแลกำหนดไปอยู่ตรงนั้นสันบ่ ถ้าหากบ่แม่นแล้วไอเป็นหยังเงียบนานแท้นอ ก่อนเห็นสาวบ้านยังโลกแค่กันเพราะลูกแม่
โอ้เจ้าดอกสะแบกพอถึงปลายแล้งก็ร่วงก็โรยฝนบ่ตกบ่ฮอดก็ถึงเวลาขอฟ้าขอฝน คนที่อยู่เมืองไกลคิดถึงบ้านบ่ที่จากไปโดนโอ้ฮะโอ ละนอ โอ้ ละนอ พินยังโตที่ต้องยังตอที่ต้องยังโตที่ต้อง เฮายังหาวยังดงเฮายังตุ้มโฮมกันเฮ็ดบุญใหญ่ คนที่อยู่เมืองกรุงก็กลับมายามกันบ้างเป็นไรโอ้ฮะโอ ละนอ ออกจากเมืองที่วุ่นวายสักครั้งมาโอบกอดความหลังที่เฮายังคุ้นที่เฮายังไม่ลืมมาโอบกอดความรักพักใจให้หายเหนื่อย หายเหนื่อยคืนหวนมาแผ่นดินอีสาน บุญบั้งไฟเดือนหกกลับบ้านเฮามาเอาบุญเดือนหกจุดบั้งไฟคอยฝนมันตกอ้อนวอนฟ้าคอยฝนมันตกตกแห่ง
มาทำไมให้อายบ้านนาเรานวลโน ไม่ต้องกลับคืนมา วันจะไปไม่ลา ลีลาไปกับหนุ่มเมืองหลวงที่คนข้างหลังนั่งน้ำตาร่วงมันเจ็บในสวงพุ่มพวงรู้หรือเปล่าดินเขียว หาไทยไปเมื่อเดือนเก้าช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉันจำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารเสียนี่อะไรเอาโอ้ยทำเป็นเศร้าให้เราเอาใจน้ำตาที่ไหลใครก็รู้ดี ไปหาข้างหน้าดีกว่าคนสวย หาคนร่ำรวยก็อาจจะมี ที่นี้ไม่มีความหมาย คืนอยู่ไปจะเป็นของฟรีขอบใจสุดซึ้งที่คิดถึงพี่ขอให้โชคดีโทษทีนะที่ไม่ว่า ช่างสุขสกาวกลับมา ทำไม คงจะโดนเขาทิ้งไปหรือไงเจ้าถึงเดินหน้าเศร้าหมดอาย นึกว่าเป็นคุณนายไปแล้วน้องแก้วฉัน จำได้ไหมเป็นคุณนายกี่วันช่างน่าสงสารแสนดีอะไรเอา
กลองยาวเอ๋ยกลองยาวเอ๋ยกลองยาวคณะใหม่ๆต้องหลีกทางให้ชินกรกลองยาวคณะใหม่ๆต้องหลีกทางให้ชิน กลองยาวเอ๋ยกลองยาวเอ๋ยกลองยาวคณะใหม่ๆต้องหลีกทางให้ชินกรกลองยาวคณะใหม่ๆต้องหลีกทางให้ชินกร กลองยาวนี่มีหลายแบบบางกลองเสียงแหบคนร้องเสียงแห้งกลองเสียงไม่ดีคนตีหมดแรงคนร้องไม่เก่งตะเบงเสียงแหว่งอย่าว่าผมแหวงจะแสดงให้ฟัง กลองยาวเอ๋
ที่กลองยาวก็เอ่ยกลองยาวคณะใหม่ๆต้องหลีกทางให้ชินกรกลองยาวคณะใหม่ๆต้องหลีกทางให้ชินกร กลองยาวชินกรไกรลาศไม่ใช่เก่งกาจแต่ไม่เคยแพ้ใครฟังแล้วไม่เพลินต้องเดินขึ้นไปชินกรขอกราบเจ้าภาพทั่วไปขอเชิญท่านใช้ชินกรกลองยาว กลองยาว กลองยาวเอ่ยกลองยาวคณะใหม่ๆต้องหลีกทางให้ชินกร กลองยาวคณะใหม่ๆต้องหลีกทางให้ชินกร
สุดยอดครับ
เทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีพนา ในนามคณะกรรมการจัดงานประเพณีลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้ อำเภอเซกาโดยเทศบาลตำบลศรีพนาร่วมกับส่วนราชการพ่อค้าประชาชนได้กำหนดจัดงานประเพณีลอยกระทงไทย รวมทั้งเพื่อส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมและภูมิปัญญาของท้องถิ่น ตามที่ได้กำหนดไว้ในแผนพัฒนาท้องถิ่นของได้กล่าวเปิดประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบหก ขอเรียนเชิญครับ
ประชาชน และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน กับผมนายจักรพงษ์พันเพ็งในอำเภอเซกา รู้สึกยินดีเป็นเกียรติ อย่างยิ่งที่ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานในพิธีเปิดงานลอยกระทง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในครั้งนี้ประเพณีอันดีงามของชาวไทยให้คงอยู่สืบไป กระผมต้องขอขอบคุณผู้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ ตลอดจนคณะกรรมการประชาชนผู้เข้าร่วมงานทุกท่าน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดงานประเพณีลอยกระทงประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ บัดนี้ครับ
มองขึ้นไป เช็คเช็ค ปรบมือดังๆครับในนามของผู้จัดงานครับกราบขอบพระคุณท่านจักรพงษ์พันธ์เพ็งครับท่านนายอำเภอเซกาให้ความกรุณาให้เกียรติเป็นประธานในพิธี
งามคนเซกา เรียนท่านประธานในพิธี ท่านคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่าน ผู้เข้าประกวดหมายเลขหนึ่ง ต้นหวายจิรัชยาแก้วดวงแสง นักเรียนชั้นมัธยมศึกษา
วิทยาลัยเทคนิคเซกาส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเสียงกองเชียร์จากวิไลเทคนิคหน่อยครับ เรามาลุ้นกันนะว่าใครจะได้ครองตำแหน่งนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหก แถมสองนะสิบแถมสองนะครับ ตอนนี้ท่านอยู่กับสาวงามหมายเลขสามนะครับ
น้องมาในชุดสีทองสวยงามมากค่ะ
อย่าลืมนะครับอยากจะให้กดหมายเลขห้านะฮะจากสกรหรือกศนเดิมนะเมื่อก่อนเราจะเรียกว่า ขอบคุณกองเชียร์จากอนุบาลเซกามาลุ้นกันนะว่าใครจะได้ครองตำแหน่งนางนพมาศประจำปีนี้ตอนนี้ท่านอยู่กับสาวงามหมายเลขหกจากโรงเรียนอนุบาลเซกาส่งเข้าประกวดนะครับ
รักใครชอบใครอย่าลืมเชียร์อย่าลืมซื้อดอกไม้ให้นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นดอกสีแดงสีชมพูและก็สีขาวนะครับ มีโปรโมชั่นเฉพาะสีแดงกับสีชมพูนะครับสีขาวไม่มีโปรโมชั่น นะ ขอบคุณช่างภาพนะครับคุณนายปลายนานะครับเป็นพี่สาวของผู้เข้าประกวดหมาย
ดิฉันหมายเลขแปดน้องตอมแตมวรังคณาเกื้อธนสกุล ศรีพนาหมู่เจ็ดส่งเข้าประกวดค่ะ
เรื่องของการฟ้อนรำชุมชนดงไร่หมู่สิบเอ็ดส่งเข้าประกวดครับ
อยากทำงานในวงการบันเทิง ความสามารถพิเศษ รำไทย รำพื้นบ้าน ร้องเพลงและเต้น ชุมชนศรีพนาเหนือหมู่ สิบหก ส่งเข้าประกวดค่ะ
เศษนะครับการแสดงความสามารถพิเศษในเรื่องของนาฏศิลป์ไทยชุมชนเซกาใต้หมู่ที่สิบส่งเข้าประกวดครับ
ที่เฝ้าแต่โทรโทรไปหาเธอ เรื่อยเปื่อย ก็ยอมหัวใจชอบเธอ ไม่เอา จับมือคุณไว้ น้องอายเขินจนใจสั่น พี่บอกรักน้องเราสอง
เทศบาลมาดับไฟหน่อยครับไฟไหม้ โอ้ชุดดับเพลิง หมอเหยามีมีดพร้อมคุณ
ค่ะน้องอายเชื่อว่าทุกคนบนโลกนี้ล้วนมีความสามารถที่แตกต่างกัน และตัวน้องอายเองนั้นมีความสามารถด้านกีฬาวอลเลย์บอล วันนี้น้องอายจึงเลือกความสามารถที่น้องอายมีอยู่นั้น มานำเสน ให้ท่านคณะกรรมการ และพี่น้องชาวอำเภอเซกาได้รับชมค่ะ
หมายเลขสิบสองกับพี่วันนี้เอา
ยอมพลีทั้งหมดหัวใจ ใจ มันหวั่นไหว ทุกครั้งที่เธอมองมา หากบุญมี และวาสนา นำพา ขอเนื้อทองให้เธอจงหันมอง มา โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน ฮานี่ ฮานี่คันว่าเสียงฟ้าห้องประตูท้องหางที่โอภาราชสีทักษิณทิศนี้ ทิศนี้คนดีหาสวนว่าผู้บาและน้ำและน้ำอุดมแท้ทั่วกัน ได้ยินฟ้าห้ำห้อง ห้ำห้องกองปัจฉิมทิศาปัตุเลกีเพิ่นมานาคาผู้เนายัง เนายังเทโวสิเต็มปอยเต็มปอยคอยมาแม่นบ่ดี
ชนะเลิศกระทงสวยงามได้แก่ ชุมชนโคกพิทักษ์หมู่สิบห้า ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับโคกพิทักษ์หมู่สิบห้าลงน้ำแล้วบางคนชมไม่ได้ เต็มที่ปีนี้เราเอาไว้บนรถเลยนะครับขอแสดงความยินดีกับผู้ใหญ่แต๋วด้วยปรบมือครับโคกพิทักษ์หมู่สิบห้า ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมนะครับ
น้ำกันหมดยังตั้งให้ผู้ใดมีสุขจับกันเป็นผู้ฟันเบิ่งหัวกันพาตลาหันเข้าใส่กันแล้วกันไอจระเจ้าใส่ล้ำสักกันไอจระเจ้าใส่ล้ำสาอายักเป็นไม่แม่นละเพื่อละเพื่อใส่เพชรไปว่ากันมอลำนำกันดอกสนาใส่สบายสกใส่เรา
รางวัลขวัญใจประชาชน งานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขวัญใจประชาชนได้แก่หมายเลข ได้แก่หมายเลขเจ็ดนะครับนางสาวสิริพัฒน์สอนพลหน่วยโรงเรียนเซกาส่งเข้าประกวดครับ
ขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับกับรางวัลขวัญใจประชาชน นะครับได้รับรางวัลเงินสด เจ็ดพัน บาท พร้อมสายสะพายและถ้วยเกียรติยศด้วยนะครับได้แก่หมายเลขเจ็ดนะนางสาวสิริพัฒน์สอนพลหน่วยจากโรงเรียนเซกานะครับ
จับชื่อๆบอก จับชื่อๆบอกไม่จะเข้าเลยบอก อาเทียนขึ้นในในสยาม
นี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านวัฒนานามสุโภนะครับให้เกียรติมอบรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองเงินสด ห้าพัน บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศนะครับ รางวัลนางนพมาศรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่หมายเลข
คือสีแต้ม
ขอแสดงความยินดีกับหมายเลขแปดครับนางสาววรางคณาเกื้อธนสกุล ชุมชนศรีพนาหมู่เจ็ดส่งเข้าประกวดครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับ
ต้นชิวของแค่ลาใจน้ำตาไหลลงยาวยาวนี่เจ้าของเพลงมาแล้ว
และได้ gift set gift voucher จากศูนย์ความงามบิวตี้แคร์ด้วยนะครับมูลค่า สองพัน บาทนะครับจากศูนย์ความงามบิวตี้แคร์สาขาเซกานะครับ รองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับ หมายเลขสามครับนางสาวกรกนกพินโยธา เซกาเหนือหมู่สิบสี่ ส่งเข้าประกวดครับ ขอแสดงความยินดีด้วยครับได้รับรางวัลเงินสด เจ็ดพัน บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศและ gift voucher จากศูนย์ความงามบิวตี้แคร์มูลค่า
สองพันห้าร้อยบาทค่ะ
ครับ และลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลศรีพนาท่านนายกณัฐวุฒิทิวโตนะครับได้ให้เกียรติมอบรางวัลนางนพมาศประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เทศบาลศรีพนา ได้แก่หมายเลข ขอแสดงความยินดีกับหมายเลข หมายเลขหกครับนางสาวประภัสราพรสุโขรำโรงเรียนอนุบาลเซกาส่งเข้าประกวดครับ
ยินดีด้วยนะ
รางวัลเงินสดเท่าไหร่ครับน้องหน่อย
รางวัลเงินสด หนึ่งหมื่น บาทพร้อมถ้วยเกียรติยศและสายสะพายค่ะ
พร้อม gift voucher จากศูนย์ความงามบิวตี้แคร์มูลค่า
สามพันห้าร้อย บาทค่ะ
ขอแสดงความยินดีด้วยครับกับหมายเลขหก จากโรงเรียนอนุบาลเซกาครับ
สวยงามสมมงมากค่ะ
จะได้รับรางวัลเงินรางวัลถ้วยเกียรติยศและสายสะพายนะครับเดี๋ยวตอนนี้ท่านนายกกำลังมอบสายสะพาย น้องย่อลงนิดนึงนะครับ
ว่าเจอกันนะจ๊ะ เอารถมาแม่ เอารถแม่ เอารถแม่มึงกินเราก็ได้กินเราแล้วมันเมา
ขอแสดงความยินดีด้วยครับและลำดับต่อไปเป็นการมอบรางวัลชมเชยให้กับอีก แปดหมายเลขนะฮะที่ไม่ได้รับรางวัล เจ็ด เจ็ดหมายเลขนะเพราะว่ายกเป็นขวัญใจประชาชนเนาะ ครับ
ขอน้องนิดอย่าไปเห็นเอา เอาโตเขาไปฟังกระสุนแต่กับใจ ที่บอกเป็น นักคนแพ้ ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้านหน้าเวทีจากพี่สาวกันแล้วกันเด้อ หาจะเข้านะคุณพี่เด้อ